สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่ากังวลมากๆเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อขบวนการในกัมพูชาครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนจะบานปลายไปไกลกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลยครับ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งข่าวทั้งแถลงการณ์จากทางการ และก็เรื่องเล่าจากคนที่เกี่ยวข้องด้วย เราจะมาลองดูแง่มุมต่างๆ กันนะฮะ ตั้งแต่กลลวง ผลกระทบ ไปจนถึงการตอบโต้ของประเทศต่างๆ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมให้ชัดเจนที่สุด กลไกมันเป็นยังไง ผลที่ตามมาคืออะไร และตอนนี้เขารับมือกันยังไงบ้าง ทั้งเกาหลีใต้เอง และก็เพื่อนบ้านอย่างไทยเราด้วยครับ เริ่มต้นด้วยตัวเลขที่เอ่อผมว่าน่าตกใจทีเดียวเลยนะ คือจำนวนคดีคนเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวในกัมพูชาเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นแบบน่ากลัวมากครับ จากแค่ สิบเจ็ด คดีทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลายเป็น สามร้อยสามสิบ คดี แค่ถึงเดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอง
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้คือเพิ่มขึ้นเร็วมากจริงๆนะคะ สะท้อนว่าปัญหามันขยายตัวรุนแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ เอาละครับ เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า วิธีการที่เขาใช้หลอกเหยื่อเนี่ย ส่วนใหญ่เริ่มจากไหนครับ
ส่วนมากเลยนะคะจะเริ่มจากทางออนไลน์ค่ะ พวกเขาจะลงประกาศรับสมัครงานในกัมพูชา แล้วก็จะเสนอผลตอบแทนที่เอ่อเรียกว่าสูงลิ่วเลยค่ะ สูงจนหลายคนมองว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่จะสร้างตัวได้เร็ว ก็เลยสนใจแล้วก็ตัดสินใจเดินทางไปค่ะ
โฆษณาชวนเชื่อว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่าความจริงที่รออยู่ปลายทางนี่มันคนละเรื่องเลยนะคะ พอเหยื่อไปถึงเนี่ยก็จะถูกควบคุมตัวค่ะ พาไปกักขังในที่ที่เรียกว่าเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการ ซึ่งก็คืออาคารปิดมีการป้องกันแน่นหนา แล้วก็ถูกบังคับค่ะ บังคับให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์หรือบางทีก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละค่ะ ต้องไปหลอกคนอื่นต่ออีกที อันนี้น่ากลัวมากค่ะ ถ้าใครขัดขืนหรือว่าทำยอดไม่ได้ตามเป้า ก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง มีรายงานว่าโดนทุบตีด้วยท่อเหล็กก็มีค่ะ บางทีก็ใช้ไฟฟ้าช็อต หรือขู่ว่าจะขายไปต่อให้เครือข่ายอื่นอีก คือมันเป็นสภาพที่กดดันมากๆ จนแทบไม่มีทางเลือกอื่นเลยค่ะ เหยื่อส่วนใหญ่ก็เลยจำใจต้องทำตาม
ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ ครับ การที่ตัวเลขจาก สิบเจ็ด พุ่งไป สามร้อยสามสิบ คดีในเวลาไม่นานนี่ มันบ่งบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันบอกว่าเครือข่ายเนี้ยมันใหญ่แล้วก็เอ่อขยายตัวเร็วมากจริงๆ
และโศกนาฏกรรมที่หลายคนกลัวมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ กรณีของคุณพักมินโฮ นักศึกษาเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปีอันนี้ กลายเป็นข่าวใหญ่เลย เขาถูกหลอกไปกัมพูชาช่วงกลางเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ครอบครัวก็ได้รับโทรศัพท์เรียกค่าไถ่
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากๆ
ครับ แต่สุดท้ายเรื่องก็จบลงแบบที่ไม่มีใครอยากให้เกิด คือประมาณ สอง อาทิตย์หลังจากนั้น ก็มีข่าวว่าพบร่างของเขา เรื่องนี้เลยทำในสังคมเกาหลีใต้โกรธแค้นกันมาก
ค่ะ แล้วสิ่งที่ตอกย้ำความรู้สึกนั้นมากขึ้นไปอีกก็คือข้อมูลจากการสืบสวนนะคะ ผลชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยชี้ชัดเลยว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือการถูกทรมานอย่างรุนแรง
โห ทรมานอย่างรุนแรง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับคำให้การของพยานที่รอดมาได้ เขาเล่าว่าคุณพักถูกทุบตีหนักมากค่ะ จนเดินไม่ได้ หายใจลำบาก แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตบนรถ ตอนที่พวกคนร้ายเหมือนจะพยายามพาไปส่งโรงพยาบาล
เหมือนพยายามจะกลบเกลื่อนหรือเปล่าครับ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ แต่รายละเอียดตรงนี้มันยิ่งทำให้เห็นภาพความโหดร้ายในศูนย์พวกนั้นชัดเจนขึ้นไปอีก แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าทางการกัมพูชาได้ตั้งข้อหาฆาตกรรมกับชาวจีนสามคนที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกันแล้วนะคะ
การเสียชีวิตของคุณพักมินโฮนี่ดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องออกมาตอบโต้อย่างแข็งกร้าวมากๆ
ใช่เลยค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆ ประธานาธิบดีอีแจมยงถึงกับสั่งการโดยตรงเลยว่าให้ใช้ความพยายามทำการทูตอย่างเต็มกำลังเพื่อปกป้องพลเมือง เป็นท่าทีที่แข็งกร้าวแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะคะ สะท้อนว่ารัฐบาลเกาหลีใต้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คำพูดนะคะ มีมาตรการที่เป็นรูปธรรมตามมาด้วย เริ่มตั้งแต่การใช้แรงกดดันทางการทูตเลยค่ะ กระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้เชิญเอกอัครราชทูตกัมพูชาเข้าพบเลยค่ะ เพื่อแสดงความกังวลอย่างมาก แล้วก็เรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินการอย่างเร่งด่วนจริงจัง ทั้งเรื่องสืบสวนช่วยเหลือเหยื่อแล้วก็จับกุมคนผิด
ครับ แล้วเรื่องคำเตือนการเดินทางล่ะครับ เห็นว่ายกระดับด้วย
ใช่ค่ะ มีการออกคำเตือนพิเศษด้านการเดินทางหรือ Special Travel Advisory สำหรับพนมเปญและพื้นที่เสี่ยงอื่นๆ ซึ่งคำเตือนระดับนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เป็นระดับที่ใช้กับสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายร้ายแรงจริงๆ แนะนำให้พลเมืองเกาหลีใต้ยกเลิกหรือเลื่อนการเดินทางที่ไม่จำเป็นไปเลย
แล้วก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจมาก คือการส่งตำรวจเกาหลีใต้ไปตั้งโต๊ะเกาหลีในสถานีตำรวจกัมพูชา อันนี้คือยังไงครับ
อันนี้ถือเป็นมาตรการที่ค่อนข้างสะท้อนความรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็อาจจะรวมถึงความไม่ไว้วางใจด้วยนะคะ ข้อเสนอนี้คือ การจะส่งตำรวจเกาหลีใต้ไปประจำที่สถานีตำรวจในกัมพูชาเลย เพื่อให้สามารถเข้ามาช่วยสืบสวนแล้วก็ช่วยเหลือเหยื่อชาวเกาหลีใต้ได้โดยตรง
โอ้โห อันนี้ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับ มันเหมือนการส่งสัญญาณว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ก็น่าจะตีความไปในทำนองนั้นได้เลยค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเกาหลีใต้ต้องการเข้ามามีบทบาทโดยตรงในการดูแลพลเมืองของตัวเอง ซึ่งในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ
ครับ น่าสนใจมากว่าทางกัมพูชาจะตอบสนองยังไง เพราะมันก็อาจจะถูกมองว่ากระทบอธิปไตยได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนทางการทูตมากๆ การยอมรับก็อาจจะเหมือนยอมรับว่าตัวเองจัดการไม่ได้ แต่ถ้าปฏิเสธ ความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ที่เป็นนักลงทุนรายสำคัญก็อาจจะแย่ลง คงต้องมีการเจรจากันอีกเยอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้กลับมาดูที่ผลกระทบในเกาหลีใต้เองบ้าง การเสียชีวิตของคุณพักมินโฮเนี่ยจุดกระแสความโกรธ ความไม่พอใจในสังคมได้รุนแรงมากเลยนะครับ
รุนแรงมากค่ะ สื่อทุกสำนักประโคมข่าวนี้กันหนักมาก ทำให้คนทั่วไปรับรู้ถึงความโหดร้ายแล้วก็ขอบเขตของปัญหาที่เพื่อนร่วมชาติกำลังเจออยู่
แล้วความรู้สึกของสังคมตรงนี้ มันส่งผลยังไงต่อการทำงานของรัฐบาลครับ
ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าความรู้สึกร่วมของสังคม ทั้งความสงสารเหยื่อ ความโกรธแค้นคนร้าย ความไม่พอใจสถานการณ์ มันกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลเลยค่ะ กดดันให้รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องออกมา action อย่างจริงจัง ต้องแสดงให้เห็นว่ากำลังทำอะไรอยู่ จะนิ่งเฉยไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งก็เป็นที่มาของมาตรการแข็งกร้าวที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ละค่ะ
พลังของสังคมนี่ขับเคลื่อนได้จริง ๆ นะครับ จากเกาหลีใต้ทีนี้ลองหันมามองไทยเราบ้างครับ เราก็อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน เจอปัญหาคล้ายๆกัน ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกลงทุนออนไลน์ ค้ามนุษย์ ไทยเรามีบทบาทหรือแนวทางรับมือเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ประเทศไทยเราก็ตระหนักถึงปัญหานี้ดีค่ะ เพราะว่าคนไทยเองก็ตกเป็นเหยื่อเยอะเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ แนวทางหลักๆของไทยคือเน้นเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ทั้งระดับภูมิภาคแล้วก็แบบทวิภาคี ประเทศไทยเราก็ตระหนักถึงปัญหานี้ดีค่ะ เพราะว่าคนไทยเองก็ตกเป็นเหยื่อเยอะเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ แนวทางหลักๆของไทยคือเน้นเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ทั้งระดับภูมิภาคแล้วก็แบบทวิภาคี
เพราะลำพังประเทศเดียวคงจัดการยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นเครือข่ายข้ามชาติที่ซับซ้อนมากๆค่ะ ที่ผ่านมาก็มีความร่วมมือที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นการทำงานร่วมกับจีนและเมียนมา ในการปราบปรามอาชญากรรมชายแดน ซึ่งก็รวมถึงพวกแก๊งหลอกลวงออนไลน์พวกนี้ด้วย แล้วก็มีการประสานงานกับสปปลาว เรื่องการต่อต้านค้ามนุษย์ อาชญากรรมไซเบอร์ ซึ่งมันมักจะเกี่ยวข้องกันอยู่ค่ะ
แล้วกับกัมพูชาโดยตรงล่ะครับ มีความร่วมมือกันยังไงบ้าง
กับกัมพูชาโดยตรงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็ส่งทีมงานระดับสูงไปประชุมวางแผนร่วมกับตำรวจกัมพูชาหลายครั้งเลยค่ะ เป้าหมายก็คือไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐาน แล้วก็ช่วยคนไทยที่ถูกหลอกกลับมาให้ได้
ฟังดูเหมือนมีความพยายามเยอะนะครับ แต่ความท้าทายมันคืออะไรครับ
ความท้าทายหลักๆเลยก็คือธรรมชาติของชายแดนที่มันยาวแล้วก็ ซับซ้อนนะคะ การลักลอบข้ามไปมามันทำได้ค่อนข้างง่าย แล้วเครือข่ายพวกนี้ก็ปรับตัวเก่งมากค่ะ พอโดนกดดันหนักๆที่หนึ่งก็อาจจะย้ายฐานไปอีกที่หนึ่งได้ ทำให้การจะปราบให้หมดจริงๆ มันต้องใช้ทั้งทรัพยากรเยอะ แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องด้วยค่ะ นอกจากนี้ไทยก็ยังทำงานร่วมกับตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลนะคะ แลกเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มประสิทธิภาพในการตามจับคนร้ายข้ามชาติ แล้วก็ยังมีความพยายามประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ อย่างมาเลเซียลาว เพื่อเฝ้าระวังด้วยค่ะ เพราะมีความกังวลว่าถ้าแก๊งพวกนี้โดนกดดันหนักในกัมพูชา อาจจะย้ายฐานมาประเทศเราหรือเพื่อนบ้านแทน ประเทศไทยเราก็ตระหนักถึงปัญหานี้ดีค่ะ เพราะว่าคนไทยเองก็ตกเป็นเหยื่อเยอะเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ แนวทางหลักๆของไทยคือเน้นเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ทั้งระดับภูมิภาคแล้วก็แบบทวิภาคี
เพราะลำพังประเทศเดียวคงจัดการยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นเครือข่ายข้ามชาติที่ซับซ้อนมากๆค่ะ ที่ผ่านมาก็มีความร่วมมือที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นการทำงานร่วมกับจีนและเมียนมาในการปราบปรามอาชญากรรมชายแดน ซึ่งก็รวมถึงพวกแก๊งหลอกลวงออนไลน์พวกนี้ด้วย แล้วก็มีการประสานงานกับสปปลาว เรื่องการต่อต้านค้ามนุษย์ อาชญากรรมไซเบอร์ ซึ่งมันมักจะเกี่ยวข้องกันอยู่ค่ะ
แล้วกับกัมพูชาโดยตรงล่ะครับ มีความร่วมมือกันยังไงบ้าง
กับกัมพูชาโดยตรงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็ส่งทีมงานระดับสูงไปประชุมวางแผนร่วมกับตำรวจกัมพูชาหลายครั้งเลยค่ะ เป้าหมายก็คือไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐาน แล้วก็ช่วยคนไทยที่ถูกหลอกกลับมาให้ได้
ฟังดูเหมือนมีความพยายามเยอะนะครับ แต่ความท้าทายมันคืออะไรครับ
ความท้าทายหลักๆเลยก็คือธรรมชาติของชายแดนที่มันยาวแล้วก็ซับซ้อนนะคะ การลักลอบข้ามไปมามันทำได้ค่อนข้างง่าย แล้วเครือข่ายพวกนี้ก็ปรับตัวเก่งมากค่ะ พอโดนกดดันหนักๆที่หนึ่งก็อาจจะย้ายฐานไปอีกที่หนึ่งได้ ทำให้การจะปราบให้หมดจริงๆ มันต้องใช้ทั้งทรัพยากรเยอะ แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องด้วยค่ะ นอกจากนี้ไทยก็ยังทำงานร่วมกับตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลนะคะแลกเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มประสิทธิภาพในการตามจับคนร้ายข้ามชาติ แล้วก็ยังมีความพยายามประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ อย่างมาเลเซียลาว เพื่อเฝ้าระวังด้วยค่ะ เพราะมีความกังวลว่าถ้าแก๊งพวกนี้โดนกดดันหนักในกัมพูชา อาจจะย้ายฐานมาประเทศเราหรือเพื่อนบ้านแทน
เข้าใจครับ คือไทยก็พยายามใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศเต็มที่ แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่มาก แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย ทั้งกลโกง โศกนาฏกรรม การตอบโต้ของเกาหลีใต้ ความร่วมมือในภูมิภาค
เรื่องนี้มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญนะคะว่า เมื่อเราเห็นแล้วว่าองค์กรอาชญากรรมพวกนี้ มันปรับตัวเก่งยืดหยุ่นสูง การที่เราไปกดดันหนักๆในพื้นที่เดียว อย่างเช่นที่กัมพูชาตอนนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้เครือข่ายพวกนี้มันหายไปง่าย ๆนะคะ เป็นไปได้มากเลยว่าเขาอาจจะแค่ย้ายฐานปฏิบัติการไปประเทศอื่นในภูมิภาค ที่อาจจะมีช่องว่างทางกฎหมาย หรือการบังคับใช้กฎหมายอาจจะยังไม่เข้มแข็งเท่า หรืออาจจะเปลี่ยนรูปแบบการก่ออาชญากรรมไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นไปได้สูงเลย
ค่ะคำถามที่เราอาจจะต้องคิดกันต่อก็คือ แล้วเครือข่ายพวกนี้มันจะพัฒนาไปทางไหนต่อ อาจจะใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้น คิดกลอุบายใหม่ ๆ ที่เราตามไม่ทัน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เพื่อจะรับมือกับภัยคุกคามที่มันเปลี่ยนไปตลอดแบบนี้ ประเทศในภูมิภาคเราจำเป็นต้องยกระดับความร่วมมือกันไปอีกขั้นไหม อาจจะต้องมีกลไกความร่วมมือแบบใหม่ๆ ที่มันเร็วกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เพื่อที่จะตามให้ทัน ป้องกันแล้วก็ปราบปรามเครือข่ายเหล่านี้ให้ได้จริงๆ นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทุกฝ่ายต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกกับเรา
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ